สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็เข้าสวน จะมาดูฝรั่งนะคะ ทุกคนจ๋าว่าจะห่อได้หรือยังนะคะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งจิมจูนะคะ เขาก็เริ่มมีลูกใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนประมาณเหรียญ10แล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ประมาณใหญ่ประมาณนั้นเนาะ แต่ป้าจะรออีกหน่อยนึงนะ รออีกนิดนึง ให้ก็โตกว่านี้สักหน่อยประมาณอาทิตย์หนึ่ง ป้านุชจะเริ่มห่อเขาเลยนะคะ ทุกคนจ๋า กลัวเขาไปเน่านะคะ ทุกคนประมาณนี้ก็กลัวจะไปเน่าเนาะ เขาก็เริ่มลูกใหญ่มั่งลูกเล็กมั่งนะคะ ทุกคนจ้า เนี่ย แต่ต้องรอก่อน รอให้เขาใหญ่กว่านี้นิดนึง แค่นี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วแหละ ป้านุชก็จะมารีวิว ตอนนี้เป็นตอนที่2นะคะ ที่ป้านุชมาถ่ายคลิป ว่าลูกจะโตหรือยังนะคะ ทุกคนจ้า คลิปที่แล้วนั้น ถ่ายให้ดูกำลังจะลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กแล้วก็กำลังติดดอกเยอะเลย วันนี้ป้านุชก็มารีวิวให้ดู ว่า เขากำลังจะลูกโตนะคะ ทุกคน เนี่ย ลูกโต โตแต่ยังไม่มากนะคะ ยังห่อไม่ได้นะคะ ถ้าเราห่อประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะไปเน่านะคะ ทุกคน เขาร้อนเนาะ อากาศมันร้อน ให้เขาใหญ่กว่านี้สักหน่อยประมาณ สักประมาณเนี้ย <laughs> เนาะ มันก็กะไม่ถูก เคยห่อประมาณนั้นไง นี่ก็เขาก็ดกเต็มต้นเลยนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ย ฝนมันตกไงนี่เริ่มหยุด ฝนเริ่มหยุด ฝนเริ่มหยุดได้2วันเนาะ ดินก็เลยแห้ง เพราะดินบ้านป้านุชเขาจะเป็นดินทรายไง เขาจะไม่เหมือนดินกับที่อื่น พอแล้ง2วันนี้เริ่มดินแห้งแล้ว ก็ จะต้องได้รดน้ำไง แต่ตอนวันนี้เห็นฟ้ากำลังร้องเลย แต่ป้านุชก็รออีกนะคะ ทุกคนจ๋า รออีก <coughs> รอให้ฝนตกวันนี้อีก ถ้าไม่ตกวันนี้พรุ่งนี้อาจจะรดน้ำนะคะ ทุกคน อันนี้คือสวนฝรั่งของป้านุชเนาะ ฝรั่งนะคะ สวนฝรั่ง ฝรั่งกิมจูนะคะ เขาก็จะดกประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ต้นนี้ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็ก แต่เขาก็จะออกลูกให้ป้านุชเนาะ เขาก็จะดก ดกประมาณนี้ ต้นนี้คงจะต้องเด็ด ลูกทิ้งนะคะทุกคนเพราะว่าเขาต้นเล็ก ต้นแล้วก็ลูก <coughs> ต้นเล็กแล้วก็ลูกดกไง เสียงฟ้าร้องทุกคนได้ยินไหมคะ ป้านุชมาอยู่กลางไร่เลยเนี่ย เสียงฟ้าร้องป้านุชก็กลัวเหมือนกันนะคะทุกคนจ๋า แต่ก็จะทำคลิปสั้นๆนะ ไม่ทำยาว กลัวฟ้าเหมือนกัน อย่าเพิ่งลงมาเด้อฟ้าเด้อ <laughs> นี่แต่ก็วิ่งกันป่าล่ามยิ่งก็เห็นงูอีกนะ <laughs> นี่ดกมากเลยนะคะทุกคนจ๋า อ้าว นู่นนางข้าวเหนียวไปไหนมา ข้าวเหนียวจ๋า เหนียวไปไหนมาลูกสาว <laughs> นางก็เดินเลาะนะคะทุกคนมาเป็นเพื่อนแม่เนาะ นี่อีกนะคะทุกคนเข้าเรื่องอีก นี่ลูกเขาก็จะโตแล้ว อีกไม่นานนะคะ ป้านุชจะต้องได้กินก่อนไปสวีเดนแน่นอนนะคะทุกคนจ๋า ทำไว้หลายต้นอยู่นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงของป้านุช ก็จะทำรวมกันนะคะทุกคน รวมกันคือว่าหมายถึงว่า อันนี้เป็น ขนุนนะคะทุกคนจ๋าขนุนแล้วป้านุชก็จะเอา ฝรั่งมาซ่อมแซมอยู่ คู่กันไปนะคะ ทำสลับกันไป คือว่าอันไหนสิ่งใดสิ่งหนึ่งยังอยู่ก็เอาไว้นะคะ ถ้าอันไหนตายเราก็ตัดทิ้งไปเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงของป้านุช ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋า ทำไปควบคู่กันไปนะคะ อันไหนได้กินเราก็เอาไว้เนาะ อันไหนไม่ได้กินเราก็ปล่อยเขาไป ขนุนก็เหมือนกันนะคะป้านุชจะปลูกสับกันเลยระหว่างสับกันเลย แล้วพอสับ แล้วก็ ขนุนฝรั่งสับกันป้านุชก็ยังเอา ดูนะคะ เนี่ยคือ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมป้านุชก็เอามาสับ รางกันไว้นะคะ เผื่ออันไหนได้กินไม่ได้กินป้านุชก็จะได้เอานั้นไว้กินนะคะทุกคนจ๋า ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะทุกคนจ๋า เนี่ย ทำไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ ทำไว้ให้พ่อให้แม่กิน นะคะทุกคน ตรงนี้ก็มันจะเป็นแบบ ป้านุชก็จะใส่มะม่วงไปด้วยไง มะม่วงน้ำดอกไม้ตอนแรกป้านุชก็ตัด เอาลูกเขาไปกินแล้วนะคะทุกคนจ้าตอนนี้เขาก็ติด ดอกใหม่นะคะ นี่เขาก็เริ่มติดดอกใหม่กัน ไม่รู้จะได้กี่ลูกหรือเปล่าป้านุชก็มาเดินดูชมดูก่อน เขาได้กินก็โอเคนะคะทุกคนจ๋า ไม่เป็นไรค่ะไม่ซีเรียสเนาะ <laughs> เศรษฐกิจพอเพียงของป้านุช ทำไปแล้วก็หวังผลประโยชน์บ้างนะคะทุกคน ฟ้าก็ร้องนะคะทุกคนจ๋า งั้นป้านุชก็จะขอคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋าฟ้าร้องเหลือเกินนะคะ กลัวนะคะทุกคนอันตราย ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะทุกคนจ๋า ช่วยกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า คอปเปอร์ คอปเปอร์จับมานี่มา คอปเปอร์ หาแม่มาลูกมาเร็ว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  ไหนวะ